รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เชียงราย หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก ตำรวจตระเวนชายแดน สามสองเจ็ด เข้าจับโกดังขนส่งแม่สายซุกซ่อนยาบ้า สองจุดสอง ล้านเม็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที กองกำลังผาเมือง โดยหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก จัดกำลังจากกองร้อยทหารม้าที่ สาม หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก ร่วมกับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสองเจ็ด ได้ทำการบังคับใช้กฎหมายต่อผู้กระทำผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติด ปิดล้อมตรวจค้น บริษัทขนส่งสินค้าแห่งหนึ่งในพื้นที่บ้านป่ายางใหม่ ตำบลเวียงพางคำ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย หลังจากสืบทราบว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจำนวนมากเข้าสู่ในพื้นที่ของประเทศ และได้ตรวจพบรถยนต์ต้องสงสัย ขับจากพื้นที่ตำบลเกาะช้าง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เลี้ยวเข้าไปในโกดังของบริษัทขนส่งสินค้าดังกล่าว ผลการปฏิบัติตรวจพบผู้ต้องหาจำนวน สาม คน ขณะกำลังทำการแพ็คยาเสพติดเพื่อจะทำการขนส่ง จากการตรวจสอบเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้า บรรจุอยู่ในเป้กระสอบจำนวน สิบเอ็ด เป้ เป้ละ สองแสน เม็ด รวมยาบ้าจำนวนประมาณ สองล้านสองแสน เม็ด หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจสอบเพิ่มเติมและตรวจยึดรถบรรทุกสิบล้อจำนวน สอง คัน รถกระบะบรรทุกจำนวน สาม คัน ซึ่งเป็นรถที่ใช้ในการขนส่งสินค้า พร้อมทั้งรถยนต์ส่วนบุคคลโตโยต้าฟอร์จูเนอร์จำนวน หนึ่ง คัน ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกา พลตรีประภัส ภพสุวรรณ ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง ได้มอบหมายให้พันเอกนาทีทิมเสน ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก พร้อมด้วยพันเอกไมตรีศรีสันเทีย เสนาธิการกองกำลังผาเมือง พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เพื่อแถลงข่าวการตรวจยึดยาเสพติดดังกล่าว ณ หน่วยตำรวจตระเวนชายแดนแม่สาย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย โดยมีพลตำรวจตรีวรพัฒน์บุญมา ผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสาม เป็นประธานการแถลงข่าว หลังจากนั้นจึงได้นำของกลางส่งให้สถานีตำรวจภูธรแม่สาย เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ภาพข่าวสันติวงศ์สุนันท์ หัวหน้าศูนย์ข่าวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย รายงาน